ปลาน้อยปลายัง
อ่ะเพื่อนนี่ก็ถือดีอยู่แฮนะ
การลงป่า
ซื้ออีกสามบาทเดี๋ยวบ้านกับเมื่อ
แต่เพียนี่
บุญเดือนสี่
เรียนตา
มันอยู่ไกลมองใจบ่มันได้ถือดีบ่
หัวจะทั้ง จะได้มันลอย
บัตรร้อยหนึ่งบ่เนี่ย
ได้ยินหมอนี่ได้อยู่
อืม
อืม
นี่ก็ได้อยู่
ไปกระบอกแกไปอย่างไรล่ะ
บ่ว่าพอได้ตึกกุ้ง
ถือกุ้ง
ครับ ตึกกุ้งก็ได้ต้มนึงนี่แหละ เอาบ่ข้านตื่นยามเช้าแล้วบ่อยากไปยามเช้า ยามแลงมันขึ้นนี่บ่
โอ้ยังไม่แรงเสียดิ
จักจังว่า
นี่ครับมันนี้
มันดีมันดี
เทียม
มันจะไปใหญ่ขึ้นสะดุ้ง มันบ่ลงพะใหญ่นี่เดียวคืนนี้นั่น
ว่าเป็นอย่างที่มันมีป่า
ถืออีก
มันเอาเคี่ยงบักโก้มาเปิดปีนี่ ป่ามันก็เลยรับแนว
ปลาย่างกูจ้ะ
นี่บักนี่ผู้หนึ่งมันลงนี่ปีนี้จังว่า
อืม มันก็เลยบ่มีปลาดิ
เจอถึงเมดนี่
มันได้หาปลาดอกหาหอยขายบ่เนี่ย สะดุ้งก็ได้อยู่เด้อเนาะ
ปลาจะสูง
ถ้าก็บ่หลาย เฮ็ดปลาใหญ่อยู่
นี่มันแม่รอบนี้มอนเลยเดี๋ยวนี้
ไม่กินแล้วไปอยู่ไสวะไม่เห็นเรามาเลย
มาอยู่
ครับขี่ซาเล้งมาอยู่ ไปเจ้าไปเจ้าไปทางไหนวะเนี่ย
ไม่ทั้งหน้าผม
โอ้ ได้ใส่ของเลยเหรอ
สองแม่ใหญ่ๆเว้ย โพดแล้วโพดแล้วแม่มึง คุ้มแล้วเงินร้อยคุ้มแล้วเว้ย
เออเออเอากันแล้วเพิ่นปลาใหญ่ปลาใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว บอกใครเลย จะว่าจะหัวเหลี่ยมแม่แม่ปะ หัวละเหลี่ยมแม่แม่ วัด อันนี้คุ้มกันลอยไปซื้อซื้อเราขวดนึงนะ เพราะว่าจะลุกขึ้นมือน่ะสั่นหัวเรา เออ
เอาของหมูใส่ปากไม่ใส่
ของหนูบ่
ของว่านกงงูเว้ยพุ่นแล้วใส่ปลา
หนูเนาะ
กูหนูคักนี่เหรอ กูหนูจะได้รู้ว่าเหรอ กูหนูตาไฟเนาะ
ได้ผิดประเภทเนาะ
ไว้แล้วเอาเอาแนวใส่หนูใส่ปลา
ป่าเลยจะเอาย่านหมูบัด
โอ้แล้ว
อีกอะแตง นี่
สะดุ้งบ่
ได้เจ้าได้เยอะ
ได้เอ๊ะ
มันนี่สะดุ้งคืนนี่มัน
สามอันสามสามสะดุ้งแค่หมอหนึ่งแล้ว
เกียร์ก็ขายแล้วเนาะเกียร์เนาะ
แม่เรานี่แค่ผู้เดียว
พูดปลานี้ถือปลาตะเพียนหมกปลาตะเพียนใหญ่ถือ จะรุ่งได้อยู่ฟังไง
เออต้นแม่หนึ่ง เพราะว่าแหยาวๆบ่ถือ ถือบ่ถืออยู่สะดุ้งพี่นอนอีกเลยเปลี่ยนอยู่สะดุ้งไปแล้วเนาะ
ตื่นแห่เดี๋ยว
พอแล้วมันลอยมาแต่มันหยาๆกับว่าไหมมันก็แม่
มันรีบ่
เออ
รีแห่ติ
มีมันว่ามันหยามันก็มี
ร้านก็เลยเนี้ยแต่ขอย่านแต่ขอร้านเขา ผู้หลงบ่รักเอาหรอกไงอยากนอนแล้ว บอก
ไม่เวลามันแล้ว
อยากนอนแล้วบอกไงโทรพาเมื่อนอนเนี่ย
นอนกุ๊บ
ว่าจะโผล่วางมาแล้ววะ
นี่โทรพาเมื่อนอน
นั่งดีนั่งดี อารมณ์เอาหรอกนั่งดี อารมณ์นี้แล้ว โอ้บอกว่าไงคุ้ม มาอีกแล้วเว้ยให้เอ็นพื้นนี่เขาท่าอยู่เว้ย
แค่นี้บ่
นี่ดิ
โอ้
ตุ้มกันนะนั่น
ตุ้มมาข้อใหญ่บ่เนี่ย แหเอ็นโอ้
ปะปนปะปน
ปนอยู่ บ่ใหญ่ปานใด พานเอกขึ้นไปเนาะเอาปลาขึ้นไปพานเอก พานเอกแค่หน่อยไหม เอาปลาขึ้นไปนะ
ไปเหรอ
ไปกลางดังทางไหนนะคุ้มเลยนะทางไหนนะ
นะ
หน้าไปกลางให้นะ
เอ้ยก็เลาะโลกมันเข้าละ
คุ้มโลยายพ่วงบ่
เลาะนี่เคยหากินนี่นะ
เออ แต่กุ้งมาขึ้นเนี่ยตัวเดียว ดึงเที่ยเดียวสี่ทุ่มก็เลยพากันมา มาดึง เมื่อก่อนได้หลายอยู่ โอ้ แหเอ็นเจ้าหากินขอบคางฟังเนาะ
โทษได้อีกแล้วทอนี่วันนี้ใหญ่ได้บาทนี่ มันสรุ่งรางนี่มันมา
อืม โอ้โอ้โอ้ ฮะปนี้ไง
อืม ผมแล้วเราเงินสองร้อย
อ๋อสะดุ้งสอง
มาแล้วห่างนี่สรุ่งห่างความนี่
โอ้ห่างน้ำ
อืม อย่างน้อยบางอย่างร้อยเดียวนะ
อันนี้มันกลางๆกับว่าบันไดเนาะหน่อยๆสะดุ้งซุ้มมัน
นั่นแล้วได้คุ้มแล้วล่ะ มือเราเนี่ย
อืมแหเอ็นนี่ก็บ่ธรรมดา
เรียกว่า
งานเพิ่น
โอ้ น้ำฟัง
เพิ่น พันเอกพันเอกย่างรออยู่พันเอก พันเอกว่าเนาะพันเอกชัว เอ้ย
หนังอ่ะ บรรยากาศมันพักเมื่อนอนเนี่ยนอนเมื่อนอน
<laughs>
แน่ ที่ปกเลยอยู่นี่ กินยังบ่ กินนมบ่ กินขนมบ่ เอาอย่างกันนะเอาอย่าเหยียบขนมเจ้าของ เอาอย่างกันนะ ล่างน้ำไปมา มาก่อนมามามา
คนหลายเลยปีนี้แม่นบ่ เขาเจ้าว่ามีปลาบ่เนาะ
คือใหญ่ว่าเพิ่น
ปลา เออ
ขาวบ่ น้องกินน้ำ
หาหม้องนั่งก่อนมันว่าปวดขา ของแท้ ของแท้ อืม สั่งได้เด้อ สิเอาปลาหยัง คนทางฝั่งสั่งเอา โอ้ <laughs> ว่านแหม อาซิดว่านแหม โอ้ยนั่งเบิ่งอยู่เฮ้ <coughs> สายกองเชียร์ พันเอก ฮะ เออ บ่ใหญ่ดอกทางโค้งพุ่นไม่ น้อง บ่ได้ลุ้นอยู่ เอาปลานั้นมัน นะได้แหละพี่น้องเอาลงวานน้ำเพิ่นกัน มีกับมีปลาปิ้งต้มอยู่ ครับ